ผมว่าอาคารมันเบี้ยวๆเนาะ มันดูไม่ได้ฉากไม่สมมาตรแล้วก็ดูเป็นคางหมูมากๆเลย สำหรับอาคารตรงนี้นะครับ ผมต้องบอกว่าอาคารนี้จุดประสงค์ในการสร้างนะครับ เป็นหอศิลป์นะครับ ไม่ใช่บ้านอยู่อาศัยทั่วไปนะครับ จุดประสงค์คือเป็นหอศิลป์ไว้เก็บงานศิลป์ของท่านศิลปินแห่งชาติท่านหนึ่งที่ผมรับงานมานะครับ ทีนี้ประเด็นมันสำคัญมากๆเลยนะ คือที่ดินตรงนี้ครับลักษณะของที่ดินเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู ที่เรียกว่าแตกต่างกันเยอะมากๆ น่าจะกว้างมาก แต่พอถัดเข้าไปภายในอาคารนะครับ ที่เหลือแคบมาก เรียกได้ว่าหน้ากว้างเนี่ยประมาณ หก เมตร แต่ท้ายบ้านสุดแค่ประมาณ สี่ เมตรเท่านั้นเองนะครับ ระหว่างที่เราทำการออกแบบและก่อสร้างนะ เราได้มีการคุยกับทั้งท่านศิลปินแห่งชาติ แล้วก็คุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็คือมีการปรึกษากันว่าเราจะแก้ปัญหาส่วนนี้ยังไงดี สุดท้ายนะครับ เราได้ข้อสรุปว่าอาคารตัวนี้นะครับ ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยเขาไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องของความสมมาตรและความฉากของอาคาร แต่สิ่งหนึ่งที่สนใจนะครับ คือเรื่องของการทำยังไงก็ได้ ให้อาคารชุดนี้มีพื้นที่ใช้สอยที่มากที่สุดนะครับ นั่นหมายความว่าเราก่อสร้างแล้วเนี่ยเราต้องทำอาคารชุดนี้นะ ให้เป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตามแนวที่ดินเลย ถ้าเรามองจากแนวนี้เข้าไปนะครับ เห็นไหมตูดของอาคารเนี่ยมันจะเอียงเข้าด้านในเลย อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ทีนี้ปัญหาที่ตามมาคืออะไรแน่นอนละงานดีไซน์ งานโครงสร้างนะครับ มันจะต้องมีการเยื้อง มีการผิด มีการไม่สมมาตรเกิดขึ้น ส่วนนี้เราต้องดีไซน์ทุกอย่างให้รับน้ำหนักของอาคารได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ หมายความว่าอาคารจะเป็นคางหมูยังไงก็ตาม เราต้องทำการดีไซน์ ให้มันถูกต้องนะครับ ให้ทำไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเบี้ยวแล้วพังนะ เบี้ยวเราต้องแข็งแรงนะครับ นี่ผลที่ตามมามันกระทบหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งหัวใจหลักคืองานโครงสร้างนะครับ ถัดไปงานก่อผนัง งานหลังคา อย่างหน้างานหลังนี้นะครับ เราไม่สามารถทำเป็นหลังคาทรงปัญญาได้เลยนะครับ ถ้าเป็นหลังคาทรงปัญญา หลังคาก็จะเหลี่ยม ก็จะเป็นคางหมูดูไม่สวย ก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์หน้างานตลอดเวลา และนี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งความยากของงานก่อสร้างที่มีโอกาสเจอได้ในทุกวันนะครับยังไงนี่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ